สวัสดีครับ ผมบ่าวซ่องลิ้นหยานะครับมื้อนี้ พาพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนะครับกับอีปูน้อยนะครับ เดี๋ยวพากันไปก้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกินนะครับล้างปูเรียบร้อย นะครับก็ตำบักหุ่งแซ่บๆนะครับ เชิญแซ่บนะครับบ่บอกหลายใหญ่ฮะ โอ้ยเนาะ มาครับมาพี่น้อง กระปูนะครับกระปูไข่ๆนะครับพี่น้อง ไข่เลยไข่เลย พี่น้องเบิ่งไกลๆครับโอ้ ไข่ๆเลยพี่น้องไข่ๆเลย โอ้ เอาเลย เป็นการทารุณกรรมสัตว์ ครับพี่น้อง ทำของยังไงตุ๋ยตำหุ่งนะพี่น้อง
มันก็ยกไรอ่ะ
มันดีนะครับ ปูยำเนี่ยมัน นี่นะ แซ่บครับ เลยพี่น้อง เอา บางตอนมาใส่มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามามากินน้ำกัน บางตอนนะครับทีมงานดินหยาบ้าเสียบครับ
บ่เจ้าเขารถบ่
เนาะ เนาะเขาขอ เป็นโตเลยพี่น้อง เป็นโตอีปูหน่อย ปูหน่อยปูหน่อยเป็นโตเลย มันคักพี่น้อง มัน แซ่บหลาย เยอะโตนะพี่น้องนะ รถกระเลียนหลายมานี่ นะครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปแรกก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ